ครับผมวันนี้จะมากินข้าวห่อไข่ครับที่ร้าน ไทเม เคนนะครับนี่ครับ อยู่ที่นิฮงบาชิครับก็ มาง่ายแต่เข้าใจว่าจริงๆคนเยอะนะครับแล้วก็เป็นร้านสไตล์พอเป็นข้าวห่อไข่มันจะเป็นร้านสไตล์แบบอาหารญี่ปุ่นสไตล์ตะวันตก อาหารตะวันตกสไตล์ญี่ปุ่นแบบพวก สตูพวกอะไรเงี้ยครับมีการปรับแล้วก็หน้าร้านจะมี เมนูนะครับก็สรุปเลยแนะนำอันนี้ครับ ไหนวะนี่มั้ง อันนี้ 2,400 นะครับ ก็คือเป็นข้าวห่อไข่สไตล์ที่เรียกว่า Dandelion นะครับก็จะระบุเขียนไว้เลยว่าเป็น สไตล์เป็นรูปแบบของอิตามิจูโซ อิตามิจูโซก็เป็นผู้กำกับคนญี่ปุ่นที่ทำหนังเรื่องทำโปโปะนะครับหนังเก่าแล้วเป็นหนังเกี่ยวกับราเมงชอบมาก เห็นคนกำลังมาสั่งเข้าเลยดีกว่าเดี๋ยว นี่ครับเป็นซุปสั่งเพิ่มนะครับ100 เยนมี2ตัวให้เลือก ผมเลือกซุปมะเขือเทศครับ โอเครสดี ส่วนซอสมะเขือเทศจะให้มาแบบนี้นะครับ <coughs> ก็ ตักราดเองแนวเหมือน เชฟที่ร้านนี่ตัวเป็นเชฟดังนะครับ อันนี้เขาดัดกับการ์ตูน แล้วก็ อันนี้ collab กับแม็กกี้ ก็มีช่องทางให้ติดตาม บล็อก IG พวกมีทำเป็น สำเร็จรูปด้วยนะครับแกงกะหรี่ จริงมี2ชั้นนะครับชั้นแรกก็ที่เรานั่งกินเมื่อกี้นี้ก็จะ ราคาไม่แรงมาก แนวเหมือน ขายแรกครับ ก็ไม่ได้หรูหราครับง่ายๆเหมือนโรงอาหารแต่ว่าก็ดูเนี้ยบนะครับก็ ป้าๆที่มาเสิร์ฟก็ดู แบบมืออาชีพดี ได้ feel นะครับจะแบบว่าแต่งตัวแบบ เหมือนตะวันตกแต่เป็นตะวันตกแบบย้อนยุคหน่อย ส่วนชั้น2เนี่ยได้ยินว่าหรูหราส่วนตัว อาจจะอีกราคาหนึ่ง โอเคครับก็เนี่ยแหละครับที่มาของ ข้าวห่อไข่แบบที่เราเคยเห็นกันที่แบบว่ากรีดออกมาแล้วก็ ลาวาใช่ไหมในไทยเรียกลาวาใช่ไหมแล้วก็ ไข่ที่กึ่งสุกกึ่งดิบ ประมาณนั้นก็มาราดท่วมข้าวห่อไข่ ก็ย้ำอีกทีครับก็ มาจากเรื่องทัมโปโปะ ที่เป็นหนังญี่ปุ่นทัมโปโปะนี่จริงๆเรื่องของเรื่องเกี่ยวกับราเมงนะครับ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกันคือผมเคยดูชอบด้วยแล้วถือว่าเป็นหนังตำนานเหมือนกันของสายดูหนัง แต่จำไม่ได้ว่ามีฉากที่เป็นข้าวห่อไข่ อ๋อแล้วก็ถ้าในชื่อเมนูครับเท่าที่ผมอ่านเนี่ยมันตัวคาตานะมันจะใช้ตัวว่า ดันดีไลออน ดันดีไลออนก็คือชื่อดอกไม้ แต่ว่าชื่อ พอเราสั่งอันเนี้ยไปเนี่ย ตัวพนักงานก็โอเคทำโปโปะนะ ซึ่งทำโปโปะก็คือชื่อดอกไม้ ของดอกแดนดีไลออนเนี่ยแหละดอกเดียวกันเป็นชื่อเวอร์ชันญี่ปุ่น ครับ ฉะนั้นก็เลยว่า ไอเมนูเนี้ยเนี่ยก็ชื่อทำโปโปะเลย ตรงกับชื่อหนัง นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าไอการกรีดออกมาแล้วมีไข่ มาคลุมเนี่ยมันให้ feel เหมือนดอก แดนดีไลออนหรือเปล่าดอกทัมโปโปะ โอเคครับก็อีกหนึ่งตำนาน